เอาละคุณเข้ามาดูวิดีโอนี้คุณอาจจะสังเกตเห็นได้ว่าช่องผมมียอด dislike เทียบเท่ากับยอดไลค์เลยพอๆกัน อ่าอาจจะสูสีกันนิดหน่อย หากใครสงสัยว่าทำไมถึงมีคนมากดถล่ม dislike ใส่ผม ผมจะสรุปให้สั้นๆว่าตอนนี้ผมกำลังมีดราม่าอยู่ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเผชิญปัญหาอย่างหนัก และตอนนี้ผมกำลังโดนแฟนคลับของช่องอื่นถล่มด้วยการกด dislike ใส่ แต่ถามว่าส่งผลอะไรไหม ก็ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้น แต่แค่มาทำให้ช่องของผมนั้นดูแย่ Well ผมจะแก้ปัญหานี้ยังไงน่ะเหรอ หากคุณดูวิดีโอนี้อยู่ Subscribe ผม สนับสนุนผม ร่วมกับผม เพื่อเป็นการตอบโต้ให้กับไอเด็กกระโปรงพวกนั้น และแน่นอนดราม่าครั้งนี้จะเละกว่าครั้งไหนๆที่ผ่านมา และหากคุณช่วยผม ผมอยากจะขอบคุณพวกคุณมาก เพียงแค่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เอาละไปชมวิดีโอกันเลย ไอพวกนี้ไม่เคยคิดจะเบื่อเกม Roblox กันบ้างเลยหรือไงวะเนี่ย ว้าว เดี๋ยวก่อนนะไอเกมนี้มันก็เกม Dungeon Quest หรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่ว่ามันก็ออกแบบได้ดูดีอยู่เหมือนกันนะ ว้าว ดูแสงที่นั่นสิ แต่ทำไมคนเล่นเกมนี้แค่ สี่ร้อยเก้าสิบสาม เองวะ ว้าว เอาเฮ้ย ดู เอ็น พี ซี นั่นดิ <laughs> โบกมือน่ารักจังเลย You see Wait ทำไมภาพมันไม่เห็นเหมือนกับที่เพื่อนส่งมาให้เลยวะ เราเล่นกันคนละเกมหรือเปล่าเนี่ย Inventory โอ้โอ้ว้าว โอ้มันทำหน้าแต่งของได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย มาถึงก็มีเอ่อเวทมนต์ให้ใช้ให้ดูสิ เปี้ยม เฮ้ย โคตรเจ๋งเลย อะไรครับแบรนด์ โคตรน่ารักเลยอ่ะไหนเราแต่งตัวตัวละครดูดิ ว้าว เจ๋งแฮะ ให้ตายดิ ผมชอบเกมนี้ว่ะ ดูเหมือนว่าผมคงต้องใช้เวลาเกมนี้นานแน่ๆเลยว่ะ
Twelve o'clock midnight.
Wow! Congratulations!
มาร์คดูนี่ดิ
อืม
<laughs> แล้วมึงอะแล้วมึงอะแต่งตัวอะไร
เป็น fairy
ตอนหันหลังนี่คือแบบอย่างน่ารัก
อ่ะโอ๊ตเอาปีกไปอะเราเป็นแก๊งนางฟ้า
มึงมึงเป็นแท้งใช่ไหม
ในการมันเป็นแท้ง
ใช่ใช่
งั้นมึงก็ต้องเอาดาบกูไป
แท้งจำเป็น
ว้าว ในที่สุดฉันก็ได้ดาบมีกรอบไหม
เดี๋ยวเอาเกาะให้แป๊บนึง เดี๋ยวถอดก่อนอันนี้มึงมี
แต่สัก
skill นี้ยัง
ยังไม่มีอะไรเลยไอสัตว์เข้าใจไหมทำไมโอ๊ตมันถึง drop อะไรดีๆวะ
กูได้เขากวางมาด้วย เขากวางเป็น cosmetic อย่างน่ารัก
มึง มึงก็รู้นี่การว่ามันเป็นลูกใครลูกจีเอ็มยังไงล่ะ
ลูกเกม Roblox สร้าง Roblox ไอสัตว์
เล่นเกม Roblox อะไรก็สุ่มได้แต่ของดีเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไปกันเถอะสาว
แก๊งนางฟ้า
ข้างหน้าคงไม่น่าใช่นางฟ้านะ
<laughs> มึงอัพอะไรไปบ้างอะ
ๆอัพ heart อย่างเดียว
ฮะ
อัพแต่เลือดอัพแต่เลือด
อัพแต่เลือดอย่างเดียว
ดูดาวดาวเวทกูแค่เท่าไหร่
คือมึงจะหิวเหรอ่ะ
ถ้าใครต้องการอยู่ตะโกนเรียกร้องนะ
ข้างหลังมึงอะวิ่งตามเป็นเพื่อนเลยเนี่ย
กูเป็น support กูไม่ได้ทำ damage พิ้ว
ไหนถ้ามึงยิงเท่าไหร่
ยิงธรรมดายิงธรรมดาแค่เจ็ดสิบเองเนี่ยกูเอาฮิวทั้งคิวทั้งอีมัน
เออ
โดนบอกไงแต่
ก็ไม่คิดว่าจะทะลึ่งทำอย่างเงี้ย
ฉันจะดึงได้มากกว่านี้
<laughs> อะไรนะ
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร เป็นไงเรื่องไม่ลดเลยใช่กัน
ยังไม่ทันได้โดนตีเลยไอ้สัตว์
อ่าพวกมึงมึงลองดูเข้าไปเข้าไปโดนตีแรงแรงแรงดิแบบเลือดเหลือสักครึ่งหนึ่งกูจะดูว่ามันฮิวเร็วขึ้นไหม
อืมเขาช่างน่ารัก
เอ้ามึงทำลายเขาทำไมฮะ ไหนดูดิว่ามันจะฮิวได้ถึงสามร้อยไหม
โหเร็วอยู่นะ
ต้องดูจำนวนไม่ได้เอาความไวโอ้ยฮิวยังไม่ได้สามร้อยเลย
มันว่ามึงไร้ประโยชน์อะมาก
ไม่ฮิวแม่งปล่อยแม่งตีบอสอ่ะลองลองไปตีลองโดนตีได้กดกดกด Q กับ E พร้อมกันนะว่ามันจะเป็น double heal อะ
double heal
โอ้โห
ก็เร็วอยู่นะ
ฉันต้องการเลือด อืมนางฟ้ารู้ใจ
<laughs> ฟ้ารู้ใจแสดงว่าพวกมึงสองคนก็ต้องอยู่ใกล้ๆกันตลอดเวลาสินะแล้วกูต้องเดินคนเดียวสินะ
ไม่หรอกประเด็น ประเด็นคือกูขี้เกียจกดคลิกเมาส์ซ้ายไงกูเลยเอาคิวมา
อ๋อ ไม่แปลกใจไอ้เหี้ย
มันใช้พวกเราทำงานไอ้สัตว์
ไม่น่านะไม่ปฏิเสธเลยไอ้เหี้ย
ติดเล่นเกมฉันชอบรีซับอยู่แล้ว
อันแหละไทยเดาว่าแสดงว่าตอนมึงเล่นเกมโอวันนี่คงยืนแช่เฉยแล้วก็กดฮิวใช่ไหม
เออ
แล้วว่าเธอช่างดูดุดันเหลือเกิน ทำไมมีแค่ฉันคนเดียวชื่อน่ารักคนเดียว แล้วแล้วทำไมแล้วทำไมนางฟ้าแม่งวิ่งนำหน้า
นางฟ้าเป็นแท้งไงไอ้สัตว์
<laughs> แต่ดูจากหน้าก็น่าจะใช่นะ
โอ้เลือดฉัน นางฟ้ามันฮิวให้คนอื่นหรือมันฮิวให้ตัวเองกันแน่วะ ดูดิมองข้างหลังอย่างน่ารักเลยอะพอไปมองข้างหน้าไอ้สัตว์เอ้ย
เออ
สาวน้อยกำลังวิ่งหันสิ <chuckles>
ดูดูบอสหน้าเกง
ไอ้เหี้ยดูอย่างนี้อย่างน่าเกรงขามเลยไอ้สัตว์พอพอมันเดินเท่านั้นแหละ
บอส
ดูดิ
อืมเธอวิ่งมาหาฉันทำไมเธอจะหิวฉันงั้นเหรอ
วิ่งหลบไปเฉย
เอาไอ้สัตว์
เฮ้ยมีคนเรียกมึงอะสปุ๊กโหสองร้อยเก้าสิบมันเดินเท่มากเนี่ย You want to make your what เออการให้ไอ้
ไม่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 แม่งจะ scam กูกูเชื่อกูรู้มันจะ scam กูไอ้สัตว์
โอ้โหเลเวลขนาดนี้มึงยังกลัวมัน scam อีกเหรอ
คืออะไรวะมันทำมันจะทำอะไร
ก็แบบเอาของไปขายไงไอ้เหี้ยไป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 เหี้ยไม่อยากคุยกับมิจฉาชีพเหี้ยไปไปเข้าดันกันเลย
แล้วทำไมไม่ถามพวกกูบ้างวะเดี๋ยวกูจะต้องการเอง
เออ
I'm no scam อยู่แล้วไอ้ก็
กูไม่เชื่อดูแค่ดูแค่ชื่อกูก็รู้แล้วไอ้เหี้ย เอ็กซ์ ดี เนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วมึงกลัวมันจะ scam ทำไมวะในเมื่อของเราก็ไม่ได้ดี
แหม เหี้ยมันอาจจะแกล้งเราก็ได้
เออพวกนี้มันแกล้งเราเอาสะใจก็ได้
เห็นกูเป็นเด็กเลยเหี้ยแล้วก็ว่าแบบแล้วก็บ่นไปไปฟ้อง จี เอ็ม อย่างงี้ใช่ไหม
เออเดี๋ยวกูเป็นเดนโดนเป็นเด็กที่หลอกเอง
อยากโดน scam เหรอ
เออเดี๋ยวรู้ เอ็กซ์ ดี เหรอ เอ็กซ์ ดี คือมันจะให้เราอะเอาของให้มันแล้วมันก็จะไปอัปเกรดให้เราเว้ย
ก็ใช่ไงกูรู้แต่ว่ามันก็เอาไปขายได้ป่ะไอ้เหี้ย
อ่ะกูลอง อ่าเออเดี๋ยวกูรอกูรอดูกูเอาของกากไปให้มัน
ให้มันอาจจะหลอกเว้ยแบบว่าเราให้ไปของกากมามันอาจจะเออไปอัพให้แต่พอเราให้ของดีมามันจะเอาไปขาย
ได้เวลาใช้ดาบเก่า
ดาบที่มันอัพให้อะ
เออ
ดาบล่องหนนะ <chuckles>
เออเดี๋ยวลง
<laughs> เฮ้ย
ได้กางเกง
กูได้ cosmetic เป็นออร่า
นี่มันลูก จี เอ็ม ของแท้และแน่นอน
นี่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 ดูดิกูมีออร่าอยู่ตรงคาถากันอยู่ไหนวะกูจะอวดอะไรกันเอาเนี่ย อิจฉาไปแล้ว เฮ้ยทำไมไอ้มาร์คมันฮิวแรงจังวะ
โอ้โหกดทีเดียวกดทีเดียวเต็มเลยเหี้ยโคตรโกงเลย
มีคนกำลังตามฟ้า
skill heal นะ
มันมันไม่ได้โกงหรอกคือมันไม่คิดว่าจะมีใครมาเล่นสายซับเต็มตัวขนาดนี้มันเล่นคนเดียวไม่ได้ไง
อืม ใช่แต่ตอนนี้ไม่มีพวกกูอยู่มึงก็ไร้ประโยชน์แล้วสิเนี่ยมาร์ค
ใช่มึงก็ได้แค่เดินไปหาพวกมันแล้วมึงก็หิว
กูก็ ฮิวอะเหมือนมึงเคยดู Goblin Slayer ปะ
เออ
เหมือนปล่อยไอ้นักฮิวเข้าไปในถ้ำถ้ำกอบลินคนเดียว
รูปร่างของมึงนี่เขาเล่นน่าจะหนีนะมึงอาจจะกลายเป็นเจ้าแห่งกอบลินอยู่นะ
<laughs>
เฮ้ยเจอบอสน่าเกรงขาม
พอเดินมาทันละเย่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 
มึงกำลังล้อเลียนบอสไอสัตว์
ต้องการฮิวบอกนะกูยืนดู
โถ่เหี้ยให้โอ๊ตยืนเฉยๆมึงดิ
กูว่ากูว่าน่าจะหายไอ้
เออลองเอ่อลองดูดิโอ้โหเหี้ยแป๊บเดียวเต็มเลย
โอ้ โห เต็มเลยอ่ะ
แล้วกูมีสองอันไงแบบไอ้เหี้ยไม่เป็นเหี้ยแล้วตอนนี้มึงเป็นอมตะ
<chuckles>
กูคือเซนยาตะไอ้เหี้ย
อืม
damage ศูนย์เนี่ยฮิวเก้าพันอุ้ย
เฮ้ยกูได้อะไรเนี่ยกูได้
กูได้เซตอะไรไม่รู้
เออเป็นนักกล้ามปะ
ไหนดูดิมาร์ค
ก็น่าจะอันเดียวกันไหม
ของผู้หญิงไอสัตว์มันได้ของผู้หญิงเว้ยโอ้ยทำไมพวกมึงได้กันวะทำไมกูไม่ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันน่าถูกจาก
ไอ้เหี้ย
จากนางฟ้ากลายเป็นดงนรกได้ไงวะไหนดูซิว่าคนรวยคนนั้นเขายังอยู่ในเซิร์ฟนี้ไหมโอ้ยังอยู่ไอ้เหี้ยเป็นเป็นเหมือนแบบว่าเป็นอะไรนะเป็นแบบช่างตีเหล็กสำหรับกูอะ
ช่างตีเลย
มึงเห็นเลือดกูเหลือพันสองป่ะเดี๋ยวดูนะเลือดกูจะกลายเป็นเท่าไหร่เหมือนกูเป็นลูกค้าประจำเขาเลยอะแบบกูไม่ได้ถามแต่กูกด
อ่าโอเคโอเค
request ไปเลย <chuckles>
โคตรเหี้ย
พี่ต้อง add เพื่อนไปละอืมแล้วเขาก็ส่งของเหมือนกูแบบว่าเอาของไปซักรีดอะ
มันชื่ออะไรอ่ะมันชื่ออะไร
น่าจะ
นี่ไงเอ็กซ์
เอ็ก ดีอะ
ดี อิวหนึ่งสองสาม
เอ็กซ์ ดี แอล
โอ้เลือดกูหกพันเจ็ด <chuckles>
โว้วไอ้เหี้ยแม่งนำแม่งนำมึงไปแล้วมาเดี๋ยวกูลองให้มันดูกัน
กัน
โอ้ยเชี่ยมาร์คเลือดหมื่นห้าอ่า
เฮ้ยมันรับว่ะ
<chuckles> แกไปบอกมันว่าเป็น scam <chuckles>
กูยังไม่ได้บอกเลย
คราวนี้ มันมันจะ scam แก add เพื่อนไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจอยตามไปนะครับ <chuckles>
ว้าวโคตรใจดีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอพิมพ์กันอิวหนึ่งสองสาม
เฮ้ยอย่า
I love you อิวหนึ่งสองสาม
มันไม่ขึ้นอ่ะ
มันไม่ขึ้นนะ
อ่า
เอ็น พี แปลว่าอะไร
No problem
เออ
อ๋อ
ไม่เคยมีปัญหาไปไปเล่นได้ละพวกมึงเก่ง
แป๊บแป๊บเลยแป๊บเลยขอกูขอใส่ของก่อน
สะพายโอ๊ตเข้าไปไม่ได้ใส่อะไรเลย
ไป
แก๊งมัจจุแก๊งมัจจุราชเนี่ยลงนรกพอดีด่านนรกพอดีเลยเหี้ย
<laughs> เออว่ะ Underworld
ไอโอ๊ตอะหลุดตีมอยู่คนเดียว
เดี๋ยวอาจจะได้ตอนนี้ก็ได้อาจจะเป็นผู้ชายหน้าผู้หญิงเออก็ไม่ต่างอะไรกับมาร์ค <laughs> ไอ้มาร์คหน้าผู้ชายร่างผู้หญิง <laughs> อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ๊ตแม่งตีทีหายหมดเลยสัส
ไม่ไม่ยุติธรรมกับพวก เอ บี ซี เลย
ไอ้เหี้ยพวกมึงพวกมึงเมื่อกี้พวกมึงยังไม่ใช่แบบนี้นี่
เอออยู่ดีอยู่ดีไปเกี่ยวมาจากไหนกันอ่ะตีกูเลย
สักพักโดน แบน ไอ้สัสมันจะห้าวหาญเกินไปแล้วไอ้เหี้ยเจอกันครั้งแรกไม่ใช่แบบนี้
เดี๋ยวกูไปเยี่ยวก่อนนะเดี๋ยวมา
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวฮิวกูก่อนไอ้สัส
เขารับเสื้อของฉันแล้ว ฉันต้องเดินตามเท่ไป เมื่อกี้ยังว่าเขาว่าเป็นพวกสแกมอยู่เลย
อันนี้คุณจะศูนย์ damage ให้ดูไอ้สัสยืนดูตีบอส
โอ้โหเอาจริงดิ
เออกูก็ไม่ตีอะไรนะกูก็ยืนอยู่เฉยเนี่ยเดินเดินอยู่เฉยข้างๆการเลือดลดยังเดี๋ยวเดี๋ยวคิวให้กัน
ได้ ได้
ยังยังยัง
การอยู่ข้างกูเดี๋ยวเริ่มงอดวันนี้
มึงมึงน่าจะใช้คำพูดนั้นกับกูมากกว่า
กลัว
เออมองด้วยความระแวง
มันไม่ต้องเป็นห่วงนะเออไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวกูจัดการเอง
อืม
นะเรามายืนกันตรงนี้เถอะมาร์คยืนดูกันตรงเนี้ยนะเรามาถือป๊อปคอร์นกันนะดูเขาสู้กับกิ้งก่านั่นสิ
มาถึงโดนบีมเลยสัสโอ้ยเจ็บโอ้ยกันเป็นไรไหม
โอ้ยฉันมีเธออยู่หนังเรื่องนี้สนุกดีนะ
เฮ้ย เฮ้ยการระวังนะกัน
โอ้ยเจ็บหิวหน่อยพอดีเลยได้เลยมันเนี่ยไอ้สัตว์หนึ่งดาว
ได้แต่ของหนึ่งดาวมา
อุ้ย
กูโกรธพวกมึงจนเขาขึ้น เขางอกไอ้สัสเฮ้ยมาร์คมันเอามันเอามันเอาเสื้อให้กูเว้ย
เอาไปเลยมึงได้ข่าวว่าจะได้ครบมึงจะได้ลงนรกไอ้เหี้ยแต่ต้องเปลี่ยนหน้าเป็นหน้าแบบกูนะนี่คือข้อแลกเปลี่ยน
ไหนนี้
มันการแลกเปลี่ยนของปีศาจชัดๆฮิวเลย
กูดาวอยู่กูดาวอยู่
วอตไอสัตว์กูสองพันแล้วมึงใช้เอ้ามึงเอา skill มากี่อันเนี่ยทำไมมึงใช้ทีอ่ะ
กูมันแกล้งมึงไงเนี่ยมันกดทีละสองอันพร้อมกันเลยอะมันแกล้งมึงไอ้เหี้ย
โอ้ยใช้อย่างงี้มึงไม่ต้องเอามาสองอันหรอกเหมือนอันเดียวอ่ะ
แล้วมันขำดูมันขำดิไอ้เหี้ย
กูไม่ตีละโอ้ยไม่ต้องตีเหี้ยให้แม่งตีไปไอ้สัตว์
อ้า อ้า
ไหนใครมีของแท้งบ้างไหม
ก็เนี่ยของแท้งอ่ะกูต้องให้กัน
ไหนมาร์คเทรดของ เทสเออใครมีก็เทรดให้กู
อ่ะมึงต้อง trade กูสิ
อะ
เนี่ยอันเนี้ยฝากฝากไปไปไป trade ให้มันด้วยแล้วก็ให้เขาฮิวเอยเอาไปไปซักรีด
แล้วไหนของกูอะ
ก็เออว่าลืมเลย
เดี๋ยวกูจะเอาของกูไปขายกูนี่แหละสแคม
<laughs> ว่าไง เหยื่อสังคม
ยังการแม่งแต่งหน้าหน้าขาวไอ้สัส
เหยื่อสังคมไปซะ
อยากฟังเรื่องตลกไหม
เนี่ยบันไดมันมาพอดีเลยตอนในการแข่งเต้นเต้น
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย ทำไมเหยื่อสังคมมาเดินช้าจังวะ
อย่ามาบูลลี่นะ มึงก็อีกคนหนึ่ง
หนัก หนักลูกโม่
มองกูเป็นตัวตลก
เออโดนยิงกลางรายการนะมึง
คุณต้องโดนอย่างที่สมควรจะโดน เวลหกเก้าหมุนได้แค่นี้เหรอ
ตีได้แค่แปดร้อยการตีตีโชว์ดิตีตีโชว์กัน
แต่ ตีตีตีโชว์ดิเดียวตีโชว์ตีโชว์
อีอีอี
ว้าว
อีอี
เออ
อี
มันหมุนโชว์มันหมุนโชว์เออ
อะไรอะไร
มีนางนางฟ้ากับซาตาน
อืมอยากได้แบบไหน
ถูกเลย
เลือกไม่ถูกเลย
เอ้าไอโอ๊ตมาแจมตรงนี้มาฮะไปซ้ายมาตลอดเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวตีเลยเขาก็เลย
ปกติกูก็ไปแต่ขวาพวกมึงเอ๋ยไปมาทำไม
ก็มึงไปซ้ายเองอะตอนแรกอะช่วยไม่ได้
ก็ไม่ก็เห็นมึงไปขวาก็เออกูก็ไปซ้ายมันจะเถียงกันทำไมเนี่ย
กูจะไปซ้ายทีขวาที
ตอนนี้มึงไปมึงไปซ้ายมึงไปซ้าย ไอ้ไอ้สัตว์ไอ้กูสติใหม่เลยมึงเอาไปตีคนเดียวเลยไอ้เหี้ย ฮิวไม่ฮิวไม่ยืนไม่ยืนแอคไอ้สัตว์ไอ้
พวกเราจะอาจจะเล่นเกมนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีเขานะ จี เอ็ม คนนั้นอะ
มึงไม่ได้พูดถึงมาเหรอเมื่อกี้
วิ เออกูรู้ว่าจะพูดถึงกูเนี่ย
ไม่
โอ้กูได้ค้อนค้อนสามดาว ของแทง
โอ้ เออเอามาถ้ามากกว่าเก้าเก้าก็เอามา
หนึ่งร้อยสิบสอง
เอามา
เทรดฉันซี่ เนี่ยเดินมาแล้วอ้อนวอนกูอะขอแบบขอ trade เอา dagger ไปเฮียคิดว่ามันเอาเป็นเศษตังค์แล้วกันนะไปค่าขนม
เท
What <laughs> มึงเลียนแบบกูอย่างเงี้ยเลย <laughs> ถ้ากูไปทอดไข่เจียวพวกมึงจะรอได้ไหม
ไม่ได้
มันก็เข้าไว้เดี๋ยวกูก็ไปเดินกันของก็ได้ อืมจะได้เสียงคนกำลังทอดไข่
ก็แก๊งก็แงง
โอ้ย เดี๋ยวทำจานแตก
กำลังเอาจานไปคนกับไข่ อืมหนุ่มๆรุมล้อมนะ
เพราะมันอยู่ตั้งไกลมันก็โดน damage กัน damage ทั่ว map เหี้ย
ตอนเรามันมี monster เหลืออยู่ตัวหนึ่งตีโอ๊ตอยู่
รอบอลมังน้องได้บอก ตอนแรกมันเวลห้าสิบตอนนี้มันเวลห้าเอ็ดแล้ว
ตาย
มันเวลห้าเอ็ดโดยที่มันไม่ทำอะไรเลย
ถ้ากูตีบอสไม่ตายว่าจะตาย
ปล่อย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 
เขากำลัง เขาจะตายเขากำลังจะตาย เฮ้ยเดี๋ยวเผื่อมันส่งผลต่อโบนัสเราเราต้อง
เย้
<chuckles> โอ้ตายพอดีเลย
ไอโอ๊ตตายแต่กูได้ของดีเลย
อ่ะนั่นแหละ
กูได้ค้อนค้อนสักค้อนสามดาวอะไรวะ
ไหนพวกมึงทำเหี้ยอะไรกันเมื่อกี้นี้ฮะไอสัตว์
อะไร
เมื่อกี้เหมือนว่ามีคนปล่อยให้กูตาย
แกเข้าใจผิดแล้วเปล่าไม่มีอะไรนะ
ฮะ
เมื่อกี้กูยืนมองอยู่นะไอสัตว์
พวกกูสู้มันไม่ทันมันเก่งมาก
อืม
อ๋อเหรอ
damage กูไม่พอ
เออกูไม่มีแล้วกูไม่มี
โอ้
damage เหี้ยแล้วกูฮิวมึงไม่ได้มึงมึงอยู่กับที่ไงแล้วมึงก็โดนบอสปล่อย
อ๋อเหรอ
เออ
อืม
กระบาดตกบอสตาย
ใครจะไปรู้ว่ามึงจะโดน
อืมอืมอืมแล้วพวกมึงได้อะไรกัน
A halo, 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 halo. This devil has a halo, a halo, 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 halo.